สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่จ๊ะก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับแม่จ๊ะพาไปมูพามาปังด้วยกันนะคะ วันนี้พามาที่ปทุมธานีเช่นเดิมเลยค่ะ แต่ว่าเราจะมาที่วัดดอนใหญ่ค่ะ ที่นี่ขอบอกเลยนะคะ ว่าเป็นพิกัดปังแน่นอนเลยค่ะเดี๋ยวแม่จ๊ะจะพาไปไหว้ในโบสถ์กันก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราถึงจะไปไหว้ณจุดปังปู่เวสค่ะ ที่นี่นะคะ มีคนนะคะถูกรางวัลที่1มาแล้วนะคะ วันนี้อะค่ะ แม่จ๊ะก็จะมาขอพรกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวติดตามมาเลยค่ะ เราจะเดินทางสู่เส้นทางไปสู่บันไดแก้ว บันไดเงินบันไดทองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไป ตอนนี้นะคะมาถึงจุดนี้แล้ว เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์กันค่ะ โบสถ์สีเงินนะคะ งดงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกระดิ่งนะคะ มหามงคลค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นผ้าห่มผ้าไตรนะคะ บายศรีบูชาพ่อใจดีค่ะ แม่จ๊ะเลือกเป็นผ้าไตรค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปบูชาหลวงพ่อใจดีกันค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะมีรูปปั้นเสมือนองค์จริงนะคะ ของหลวงพ่อนะคะ อยู่หลายๆองค์เลยค่ะ ด้านขวานะคะ ด้านขวานี้นะคะ ก็จะมีกุมารทองอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกบัวมงคลนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปบูชาหลวงพ่อใจดีค่ะ ตอนนี้นะคะแม่จ๊ะก็ได้ดอกบัวนะคะ แล้วก็เครื่องบูชาพ่อใจดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสวดมนต์นะคะ ถวายพระไตรจีวร แล้วก็ของบูชาให้กับหลวงพ่อใจดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราเสร็จภารกิจจากในโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ปู่เวสกันนะคะ ทางฝั่งด้านนู้นค่ะ จะตามมากันค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้คือมีหลายมุมมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะ เดี๋ยว เราจะโฟกัสตรงนี้กันเลยค่ะ ตรงจุดนี้เลย ตรงนี้นะคะก็จะมีนางรับนะคะ แล้วก็นางกวักค่ะ ก็มาขอโชคขอลาภขอพรกับนางกวักกับนางรับได้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นของบูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะมีชุดใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็มีชุดกลางนะคะ แล้วก็จะมีชุดเล็กค่ะ ตอนนี้นะคะแม่จ๊ะก็เลือกนะคะ เครื่องบูชาอันนี้นะคะ ก็คือเลือกชุดใหญ่มาเลยค่ะ 200 บาทนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะผลไม้ค่ะ ก็จะมีฟักทองมีกล้วยนะคะ แล้วก็ จะมีน้ำแดงนะคะ แล้วก็มีน้ำมันตะเกียงด้วยค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะมีอันนี้นะคะ ก็คือเป็นผ้าสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนชื่อนามสกุลนะคะ วันเดือนปีเกิดแล้วก็เขียนสิ่งที่เราอยากจะขอพรปู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนลงไปในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเขียน ให้เรียบร้อยกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้ปู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเอาของบูชานะคะ ไปวางไว้ให้ปู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสวดมนต์ขอพรปู่กันค่ะ เราจุดขอพรปู่กันไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสวดมนต์ให้ปู่กันก่อนนะคะ ปู่เวสสุวรรณที่นี่นะคะ องค์กลางจะเป็นองค์สีทองใหญ่มากเลยนะคะ ส่วนด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ก็จะเป็นสีเงินค่ะ จะเป็นปางหน้าเทพนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผูกผ้าสีให้กับปู่กันนะคะ แล้วเราก็จะขอพรปู่กันนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ จะเป็นจุดที่เดี๋ยวเราจะเอาหน้าผากของเราไปแตะนะคะ ให้ปู่ชี้ ให้เราสมความปรารถนาเลยเจ้าค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีพญาปุริศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นทั้งสีทองนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสีเงินนะคะ เราก็จะกระซิบข้างหูนะคะ ฝากพญาปุริศาสตร์นะคะ บอกปู่อีกทีนึงนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นของที่นำมาถวายนะคะ ให้กับที่นี่ บ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ มีทั้งของไหว้แล้วก็ของแก้บนค่ะ ที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นน้ำแล้วก็ข้าวสารนะคะ ธูปของเราออกมาแล้วนะคะ ปู่ให้เรา 02 นะคะ ให้ 2 ตัวค่ะ ขอบคุณปู่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะคะ ตอนนี้นะคะแม่จ๊ะก็เสร็จภารกิจทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะแม่จ๊ะก็มีนี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู แม่จ๊ะนะคะก็ได้บูชาปู่เวสไปนะคะ1องค์ค่ะ แล้วก็โชคดีมากเลยนะคะ ที่ตอนนี้คือเย็นแล้ว แล้วก็พี่เขาก็แนะนำนะคะว่าเอามาให้พระอาจารย์นะคะ คือเจิมให้ค่ะ แม่จ๊ะก็ไม่รอช้าเลยค่ะ ก็เข้าไปนะคะ พระอาจารย์ก็ เจิมให้แม่จ๊ะด้วย แล้วก็ให้พรอันนี้มานะคะ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปบูชากันนะคะ ให้พบแต่สิ่งดีๆค่ะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เจอคลิปนี้นะคะ อยากได้อะไรก็ขอพรปู่ได้เลยค่ะ ถ้าใครอยู่ไกลๆนะคะ ก็เข้าไปดูที่เพจของวัดนี้ได้เลยนะคะเผื่ออยากจะร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ และถ้าเกิดใครที่สามารถมาที่นี่ได้นะคะ ก็ปัก GPS มาเลยค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามาในเวลาปกตินะคะ พระอาจารย์นะคะ คือจะคิวแน่นมากๆเลยนะคะ เห็นก็บอกว่าต้องนั่งรอกันเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ก็ถือว่าวันนี้นะคะ เปิดทางสว่าง เปิดทิศเปิดทาง เปิดทางสะดวกให้ราบรื่นมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ แม่จ๊ะสายมูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่จ๊ะด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เฮงๆปังๆค่ะทุกคน